น่ารักนางเอกลูกรักช่องวันแซ่บกรุบกริบแฟนหนุ่มยืนคุมไม่ห่าง เป็นแฟนกันมาสามปีแล้วสำหรับคู่รักพระนางแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด เจดเจดพิพัฒน์ติละพรพัฒน์ กับวิววรรณรสมีโมเมนต์หวานๆด้วยกันตลอดยังยืนยันว่ารักหวานฉ่ำดีแม้จะไร้รูปคู่ออกสื่อมีบ้างที่แสดงความรักความหวงผ่านไอจี ล่าสุดคู่รักวิวเจดควงแขนไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลภูเก็ตพร้อมหย่อนภาพคู่หวานๆวิวทะเลสวยๆให้เห็นกันและงานนี้ไปถึงทะเลสาววิวก็ไม่พลาดจัดเต็มในชุดว่ายน้ำที่ปิดมิดชิด แต่ไม่สามารถปกปิดความแซ่บของนางเอกไปได้ว่าแต่ชุดนี้หนุ่มเจดอนุมัติแล้วใช่ไหมเอ่ยแต่ใดๆสาววิวหน้าสวยหวานแถมยังหุ่นเป๊ะแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ